สวัสดีค่ะอยู่กับเรานะคะ ในช่องพลายแสมสั้นขวัญเมืองนะคะ นี่ก็มีภารกิจยามเช้าอีกแล้วค่ะ
ลงมาครับ
สายรายงานจาก
บ้าน20 หลัง
บ้าน 20หลังมาอีกแล้วนะคะ ไม่รู้ด่วนยังไง แต่ต้องไปนะคะ ไม่ไปไม่ได้นะคะ เก็บอุปกรณ์สัมภาระ โอ้โห เรามาดูนะคะ ผู้ช่วยนะคะ ผู้ช่วยของควานใหญ่ของเรา <laughs> มาแล้ว
หนาว
หนาวหาเสื้อแขนยาววะ
แขนยาวใช่ไหมอันนั้นน่ะ
อยู่ในกระเป๋านู่นกระเป๋าลายๆข้างหลังบ้านอยู่ในถุงสีฟ้าอีกเด้อ เร็วๆ โอ้ โหหนาวนะคะวันนี้เพิ่งตื่นมานะคะหมูของเรา เดี๋ยวไป หาที่บ้าน20หลังกันเลยนะคะว่ามีภารกิจอะไรเร่งด่วน เนาะ ท่านยงเขาทำอะไรอีก
เราพูดว่าจริงไหมเราคิดกว่ามั้ย
เอารถพื้นเนี่ยพวกไอ้คุณเจจิ
อ๋อ ก็
มอไซค์ไม่ได้มอไซค์หนาว โอ้วันนี้พกงา เดี๋ยวเราไปที่บ้าน20หลังกันเลยค่ะให้ควานเราแต่งตัวก่อนเรามาถึง บ้าน20หลังแล้วนะคะ โอ้เข้ามาทางใหม่ด้วย
ทำไมโรงเรียน
โอ้จัดงานอะไรอย่างนี้
เขาจัดงานอะไรไม่รู้เห็นไหมต้องมาเห็นไหม ติดแมสด้วยลูก
ใครอ่ะ
มีเด็กก่อกวนนะครับ เด็กอะไรไม่รู้นะคะนี่
เขาว่าเขาจะไปนั่งงานถ่ายรูปแล้วเมื่อกี้
ใคร โอ้เขาจะไปนั่งเองเลยใช่ไหม ทำไมเขาคะ อะไร อ๋อ
เฮ้ย แมน
มุด แล้วหมอเจเอง ตอนนี้เรา มาถึงแล้วนะคะ อ๋อ พอดีว่าคุณปู่ไม่อยู่นะคุณปู่ไม่อยู่เราต้อง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มาดูช้างนะคะ เราต้องมาย้าย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พอเสกออกนะคะ เอา ได้หรอ เพราะว่าเนาะช้างถึงจะนิสัยดียังไงนะคะ ถ้าไม่ใช่ควานก็จะเข้าไป ไม่ได้นะคะ เพื่อความปลอดภัยนะคะกลัวแบบว่า ทีมงานกองถ่ายเราจะเข้าไปนะคะ ฮะ เห็นไหมเขาทำอะไรหมูรู้เห็นไหม มีหมอกควันด้วย นี่ เคยเห็นยังหมู ยังไม่เคยใช่ไหม
เตาเหมาคืออะไร เตาเหมา
เอา อันนี้ไม่ได้เข้าฉากกับเขาเหรอ
อะไร
ไม่ได้เข้าฉากกับเขาเหรอ <laughs> บ้านคุณปู่นี่จะเป็น บ้านที่เข้าฉากนะคะในภาพยนตร์นะคะ ก็จะมีทีมงานกันมากมายนะคะ <laughs> ยังว่ามันจะไม่เอาเข้าฉากกับเขาเหรอ พ่อเสกต้องย้ายสถานที่นะคะ มานี่มานี่ มานี่จะไปกวนอะไรเขา มา ปล่อยอะไร ฮะ โอ้อยากต่อยโอ้อันนั้นมันเป็น อันนี้ฉากเขามานี่ออกมา นี่ค่ะ พ่อเสกก็ต้องย้ายมาอยู่ตรงนี้นะคะ ชั่วคราวนะคะชั่วคราว อัน
ฟันหักด้วยเมื่อวาน
นี้ก็จะเป็นเศษขยะนะ
เป็นไร
กั
คะ
ดแตงกวาฟันหลุดออกมาเลย
สงสัย เขาไล่ออกจากฉากนะคะนี่เศษขยะคันนี้
เกียร์ออกเอง เขากำลังถ่ายรถอยู่เลย
ฮะ
เขาไม่เอาไปนะคะ
แบนแบน
พ่อเสกต้องเนี่ยค่ะมาพักอยู่กับ ใกล้ๆพ่อใหญ่ทองเงิน เพราะว่า โอ้พอดีวันนี้กินกล้วยกับพ่อใหญ่ ด้านนู้นก็ เป็นฉาก ในภาพยนตร์ บรรยากาศนะคะมีหมอกควันจางๆน่าจะเป็นช่วงเช้าหรือเปล่าหรือช่วงเย็น แวนอยากเป็นพระเอกไหม แวน อยากเป็นพระเอกในฉากไหม <laughs> คนใช้ <laughs> เป็นไหม ดูครับดูวันนี้ดูโอ้โหหนาว ภารกิจของเราก็คือ ย้ายพ่อเสกออก จากบ้านพ่อเสกนะคะเพราะว่าคุณปู่ ยังไม่มานะคะคุณปู่ก็จะอยู่ที่บ้านพี่มานพลเงินนะคะ
ให้ตัวสำรองมาก่อนครับ
ให้ตัวสำรองมาก่อนนะคะ ซึ่งตัวสำรองก็ภารกิจทางบ้านก็ยังไม่เสร็จนะคะ ก็ต้องรีบมาก่อน เห็นคุณอาโทรไปนะคะโทรไปแต่เช้า ว่า ทีมงานมาก็
ได้ไหม
มาอะไรนะ
มาจับงาเลยครับ
มาจับงาพ่อเสกเลย
ครับ
โอ้โห ไอเราคนดูก็
อันตรายนะครับอันตราย
ตกใจนะคะเพราะว่าถึงเขาจะเชื่องยังไงเนาะ
ใช่ครับ
เขาก็คือ
ก็คือช้างนะครับ
ช้างเนาะช้างถึงเขาจะเชื่องยังไงก็คือช้างเนาะ
ใช่ครับ ยังไงก็
บางคนก็เคยดูแต่ใน
ในคลิป
โทรศัพท์ในทีวีในคลิปว่าโอ้ช้างเชือกนี้นิสัยดี จับไม่เป็นไร
ครับ
แต่ความจริงแล้วมันไม่ใช่นะคะแม้ จะตัวเล็กตัวใหญ่
ยังไง ยังไงเนาะยังไงเราก็ฝากด้วยนะครับสำหรับ
ยังไง
FC หรือว่าทุกท่านทุกคนนะครับถ้า
ทุกท่านค่ะ เจอช้าง
ควานไม่อยู่นะครับกรุณาอย่าเข้าไปนะครับอย่างทีมงานทำอันนี้ก็ทำไม่ถูกนะครับถ้าเป็นอะไรมาเนี่ยช้างเราก็เสียประวัติด้วยนะครับ
อืม อืม ใช่ถ้าเป็นอะไรมาช้างก็เสียประวัติ
ใช่ครับเราก็
อืม
คือเราก็ไม่ได้หวงนะครับแต่ว่าถ้าเพื่อความปลอดภัยนะครับเนาะใช่ครับ
ค่ะต้องให้ควานลองรอควานเข้ามาค่ะ
ใช่ครับไม่ใช่ว่าจะเข้าไปอย่าง
ถึงจะไม่ได้ไปอยู่ใกล้ๆแต่ โอ้ถึงจะไม่ได้ไปจับแต่อยู่ใกล้ๆก็อันตรายหมดแล้วเนาะอันตรายหมด
อันตรายครับบางทีก็อาจจะสู้ขาดอะไรขาดนะครับ
อันตรายนะคะ
ต้องเข้าใจนะครับต้องเข้าใจ
อืม เราก็
เอ๊ะมันตั้งหมอลำแล้วนะครับ
ฮะ
เอ๊ะไอ้โรงเรียนเราตั้งหมอลำแล้ว
โอ้
เข้าใจเนี่ยเลย
ก็เหรอ
เราที่เราสวัสดิ์ตรงไหน
เราต้องมีกล้องอันนี้ กล้องมัน ที่ไหนนะการคือการกล้อง
ค่อยจ่ายทุกอย่างเป็นห้อย
อืม
ห้อย
เตอเหรอพ่อ โอ้วันนี้
ไปเยอะไหมเยอะลืมเราดิ ผมไปตื้นตัว
โอ้เจ้าเอ้ย ถูต้นไม้แล้วพ่อเสกของเรา
อยู่ตรงนี้เลยวันนี้ช่วยขายผลไม้ฟรี
พ่อเสกวันนี้อยู่นี่เพราะว่าวันนี้ บ้านลุงเลนนะคะมี กิจกรรมนะคะผลไม้ออนไลน์พอดีเลยพ่อเสกก็จะได้กินกล้วยหวานๆนะคะ นี่
ไงก็เข้ามาเป็นกำลังใจให้เด้อ
เจ๊อันนี้ให้คลิป <laughs> นี่ค่ะโอ้กล้วยหวีใหญ่ๆ
หวีใหญ่หวีใหญ่
หวีใหญ่ๆนะคะ
หวีเล็กหวีใหญ่ก็หวีราคาเท่ากับ
วันนี้ พอดีเลยพ่อเสกบอกว่าโอ้มาถูกที่แล้ว
มาถึงที่เลยวันนี้
ได้กินกล้วยด้วยนะคะวันนี้
ของอร่อยเลยวันนี้ครับ
กินของอร่อยกับพ่อใหญ่ทองเงินนะคะ อ่ะ ตรงนั้นคือไม่ต้องเก็บหรอเนาะ
นะ ไม่ต้องเก็บแล้วให้ทีมงานเขาเก็บเอง
<laughs> ทีมงานเขาเก็บเอง
เอา
<laughs> เพราะว่าเรายังมีภารกิจ
ทีมงานเขาก็
ที่ซุ้มน้ำเงินยังไม่เสร็จนะคะก็ย้ายพ่อเสกออกให้แล้วก็ ต้องไปปฏิบัติภารกิจที่ซุ้มน้ำเงินต่อนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะยังไงก็อย่าลืมนะคะฝากติดตามด้วยนะคะในช่องของเรานะคะช่องพลายแซมสั้นขวัญเมืองนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะคะ1ไลค์1กำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ